คลิปที่2แล้วนะคะ มา เสื้อผ้าร่มป้ายแดงค่ะพี่ใครจะเอาเสื้อผ้าร่มป้ายแดงมาทางนี้จ้าลงใหม่นะคะ มีเหลือไม่เยอะแล้ว10 ลูก แต่ต้องรีวิวก่อนเพราะว่าลูกค้
อืมไม่ได้
าหนูไม่มีเสื้อผ้าร่มขายแล้ว
ไม่ได้เลย
ขายหมดทุกป้าย ป้ายแดงก็สวยลูกค้าสภาพใหม่ๆนะคะ ผ้าไม่หนามากป้ายแดงอ่ะ งานออกแบบทรงแจ็คเก็ตสวยๆลูกค้าก็ติดใจเหมือนกัน <coughs> ขายดีทุกป้าย ใครจะเอาป้ายแดงเนี่ย 3,900นะคะ ลูกค้าใครชอบสะอาดสะอาดมาเลย 3,900ราคาเดิม ลงใหม่ๆสดๆใครรับรีวิวพิมพ์นะ รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมกระสอบใหม่ไม่รวมส่ง พี่ๆสั่งของกันได้เลยนะวันนี้นะ เดี๋ยวส่งของกันนะคะ ช่วงบ่ายเหมือนเดิม
มีตากุ้ง
ออเดอร์กันมาได้เลย
อืม โอ้โห อืม
อะไรนะ สวยเหมือนเดิมจ้า สวยเหมือนเดิม ใครไม่เคยทันป้ายแดงมาได้เลย ใครชอบแบบป้ายที่มันออกผ้าไม่หนามากแล้วออกทรงแจ็คเก็ตเยอะอะพี่ป้ายเนี้ยตอบโจทย์
อืม
ไม่ใส่อ่ะเหมียวเอาเหมียวคือใส่ไหมใส่ไหมพี่ ไม่มีป้าย
ตั้งเลย
อยู่ที่ขาเนี่ยอยู่ที่พื้น ป้ายแดงค่ะ เกรด A 3,900 บาทนะคะ
ที่ไม่ฟัง
โคลัมไปเลย โคลัมหนึ่ง New Balance นะคะ ปึ๊บ
อืม
เนี่ยพี่งานสวยนะ งานสะอาดนะคะ ผ้าไม่หนามากนะคะ ออกทรงแจ็คเก็ตเยอะ
เพื่อ
ป้ายเนี้ย
คือเด็ก
ที่เปิดรีวิวอะนะคะ จะเจอทรงแบบเนี้ยเยอะ ทรงแจ็คเก็ตสวยๆ ผ้าไม่หนามากนะคะ ทรงสวมมีบ้างนะลูกค้ามีเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้แบบเยอะ เนี่ย โอ้โห
อืม
ของ H&M แจ็คเก็ต
อืม
สวยมากตัวนี้ มีทุกไซส์นะคะ แล้วก็กระสอบรวมชายหญิงใส่ได้หมดเลย เนี่ยสวยนะคะ ใส่คลุมนะคะ สบายสบาย กันแดดกันลมได้นะคะ ใส่ไปเที่ยวใส่เดินทางได้ ออกเลย ผ้าสะอาดนะคะ ลูกค้าใครชอบสวยๆสะอาดสะอาดมาได้เลย ที่ใส่ไม่สวย สีสวย ทำปิ้งนะ บางตัวเป็นสายแคมป์นะคะ ใส่แคมปิ้งใส่ เที่ยวเดินป่าได้นะคะ3,900พอ ใส่ของไปเลย ดีดีดี ดูสีขาวตัวนี้สวยจัง เราจะเอาอะไรทักเลยลูกค้า
อืม เสร็จแล้ว
ใส่ไม่แขวนแล้วค่ะมาเหมียวเอาที่ใส่ไม่แขวนแล้วมาให้พี่มา ใครอยากได้ผ้าร่มมาเลยจ้ามาทางนี้
อืม
เนี่ยแจ็คเก็ตผ้าร่มสวยๆนะคะ เนี่ยลูกค้าดู เห็นไหม ไซส์ดีด้วยนะ เอซิสตัวนี้ ทรงสวยๆผ้าสะอาดสะอาดอุ้ยลายทหารตัวนี้หล่อจัดแม่ ลายทหารตัวนี้หล่อจัดเลย สวยอะ เห็นไหมบอกแล้วใหม่สะอาดสีสดนี่ ออกทรงแจ็คเก็ตเยอะเห็นไหม เอาไป 3,900 พอลูกค้า ใครเพิ่งเข้ามานะคะ ใส่ไม่ใส่นิดนึง สวย ถ้ารีดหรือซักนะพี่จะสวยกว่านี้อีกนะจ๊ะ ใส่ไม่แขวนมาเลย สวยจังเลยสีบัว ลองรอเลยครับ ตัวนี้ มา ใครชอบมาเลยนะลูกค้านะป้ายแดงนะ เหลือไม่เยอะแล้วแหละพี่ ลงเยอะอยู่แต่ว่าลูกค้าก็สั่งกันไปเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือไม่ เยอะแล้ว สวย ใส่ไม่แขวน ไม่มีรอยบาดเลย สวยๆเลยมาเดี๋ยว สวัสดีทุกคนนะคะใครอยากได้อะไรสั่งเลยนะ ขอเปิดเสื้อผ้าร่มให้หน่อย
แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่อ้อม
ป้ายเนี้ยจะออกแบบผ้าไม่หนาลูกค้า ผ้าสดสวยนะคะ เนี่ยผ้าแบบบางๆใส่สบายๆนะคะ สีสดๆด้วย ออกทรงแจ็คเก็ตเยอะอย่างที่บอกนะคะเป็นทรงแจ็คเก็ตเยอะ เนี่ยที่ขายสบายๆเลย ลูกค้าหนูลงตลาดชอบมากเลย ลงตลาดลูกค้าชอบนะคะ ต้องยกกระสอบฮูดทักข้อความเลยลูกค้าหรือพิมพ์คำว่าสนใจก็ได้เดี๋ยวระบบดูดเข้าไปสั่งได้เลยน้องแอดมินตอบแชทอยู่ น้องแอดมินตอบแชทอยู่นะคะ บอกแจ้งน้องแอดมินได้เลยสั่งสเวตเตอร์ฮูด นี่ มันก็สวยนะเอาใส่ไม่แขวนนะพี่ โอ้โห สีเขียวเหนียวซับผ้าบางๆพี่ เนี่ย ทรงแจ็คเก็ตหล่อๆครับ อุ้ย ด้านใน ของผู้หญิงตัวนี้ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะลูกค้านะ เนี่ย แจ็คเก็ตสวยๆ เอาที่พี่ใส่ด้วยก็ได้เนี่ย ใส่ไม่แขวนมา ใส่ไม่แขวน โอ้ยนี่ก็สวยนี่แถบ แจ็คเก็ตสวยๆเลยลูกค้า โอ้ยดูดิใหม่ๆเลยอ่ะ ผ้าใหม่
สวยๆนะ เออ สวย นี่ อ่า แล้วน่าจะที่ว่ะ
รอเลยครับ ลมเย็นดีจัง
ไม่ผมแบบนี้
ใครจะเอาพัดลมหรือใครจะเอาฮูดใครจะเอาอะไรทักมาลูกค้า ทักแชทเลยนะคะ
โอ้ยลม เอาเยอะ ครับมา
ทักข้อความเลยมีน้องแอดมินตอบอยู่นะ เนี่ยใครอยากได้แจ็คเก็ตไปขายเอาเลย ผ้าบางๆนะคะผ้าไม่ได้หนา งานขายลูกค้ารุ่นนี้ขายง่ายขายดี ขายได้แบบทุกวัยเลย ว่านั่นเลย แขวนได้เต็มร้านอ่ะพี่ยกไปลูกหนึ่ง โอ้โหดูดิสวยนะอย่างเงี้ย แจ็คเก็ตสวยนะพี่ ซิปหน้านะ เนี่ย ใส่ให้ดู เนี่ย ใส่คลุมแบบสบายๆชิลๆไปไหนก็ได้นะคะ ชายหญิงได้หมด เนี่ย เท่าไหร่ครับอันนี้เหรอพี่อันนี้ 3,900 ป้ายแดงค่ะ 3,900 ค่ะ ป้ายนี้ลูกค้าที่ชอบแบบ สไตล์แจ็คเก็ตซิปหน้าถ้าไม่หนามากอาจจะชอบป้ายนี้ นะคะ 3,900 ค่ะ 3,900 3,900 ลูกค้ารับได้นะกระสอบรีวิวส่งฟรียังว่างอยู่ตอนนี้ สวยอะ
อืม
สีเหลืองเงี้ยอะเนี่ยพี่เป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยคือ
อืม
ขายง่ายๆนะ45 โลประมาณ120ตัวบวกลบนะลูกค้านะกระสอบน้ำหนัก45กิโลนะคะ เนี่ยสีดำอย่างเงี้ยสวย
อืม
เนี่ยลูกค้า เสื้อคลุม อันนี้กัน UV ป่ะ ยูนิอันนี้ยูนิ ยูนิ เนี่ย พี่ขายสบายสบาย ไม่ได้คิดอะไรเยอะ มีกั๊กมาบ้าง 2-3 ตัวแต่กั๊กแบบบางลูกก็มีบางลูกก็ไม่มีนะกั๊กนะคะ ต้องเอาไปลุ้นเอา รับรีวิวครับโอเคขอบคุณค่ะ แจ้งน้องแอดมินได้เลย รีวิวนะรีวิวเสื้อผ้าร่มป้ายแดงนะคะ เนาะ จริงพี่ขายง่าย สไตล์ขายง่ายอ่ะพวกเนี้ยเนี่ย
ขนาดที่ใส่ไม่ใช่ราคาหรอก
<laughs> เบนซ์ยังใส่เลยเห็นปะ เนี่ยเบนซ์ใส่ตลอดนะพี่เบนซ์เนี่ยจะต้องมีแจ็คเก็ตทุกวัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์มาทำงานพี่ตัวหนูเองอ่ะก็จะต้องมี เสื้อคลุมทุกวัน
ขับแมงสาบยังไง
<laughs> เพราะว่ามัน ต้องใส่อ่ะมันกันแดดอ่ะ
แมงสาบ
เนี่ย คือคว้ามาเลยตัวหนึ่งใส่ กันแดด ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่เสื้อคลุม เอาไปยังไงก็ได้ขายค่ะพี่เอาไปยังไงก็ได้ขายนะคะ ใครรับกระสอบใหม่ทักเลย เดี๋ยวเมื่อกี้สีเหลืองอะพี่เดินไปให้มันใส่ไม่แขวนอะ อย่างเงี้ยพี่อันเนี้ยสวยนะ เนี่ยทรงอย่างเงี้ย สีเหลือง เนี่ยพี่ สวยนะ ขายได้หลายสไตล์หลายแนวนะคะ ได้ทั้งชายและหญิงเลย เนี่ยออกทรงแจ็คเก็ตเห็นไหม เท่ๆเลยครับตัวนี้ ป้ายเนี้ยของ นานๆมาทีด้วยนะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะอันนี้ก็สวยเดี๋ยวลองใส่ดูดิ ใส่เยอะ <laughs> ใส่ให้ลูกค้าดูไงว่ามันจะเป็นสไตล์ประมาณไหน มันก็ใส่ได้แบบ เนี่ยก็ใส่ได้นะคะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ ถ้าลูกค้าเอาไปซักนะ ซักรีดจะสวยขึ้นนะคะ เหนียว ใส่หล่อเลยนะเราอ่ะ
มันแบบนี้
ไหนมาโชว์ดิมาโชว์ดิ
ใส่อะไรวะ ไบเกอร์ไบเกอร์
เฮ้ยอันนี้หล่อเลย
ใส่แค่ค้า
ขาวเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะเป็นเนาะ เนี่ยสวยพี่
นี่ยี่ห้อเดียวกับที่ใส่ใช่ไหม
นี่
ไม่รู้ อ่านไม่ออก เจนนิเฟอร์
เนี่ยพี่ เห็นแป้มจะออกสไตล์อย่างเงี้ย สวย
สวยใช่พี่พาเอสแหละ
สวยเลยครับ ใครอยากสั่งกระสอบใหม่ทักแชทเลยลูกค้า เนี่ยสวยเนี่ยดูดิ เป็นแจ็คเก็ตเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ผ้าแบบพี่เจนโทรศัพท์ค่ะ
โอ้
โทรศัพท์
นี่ก็สวยนะผ้าดีเลย ช่วยนี่หน่อย
สั่งกันเข้ามาได้เลยลูกค้า จะได้ส่งให้วันนี้เลยนะ สินค้าขายดีเลยจ้ะ ขายได้ทุกฤดูนะลูกค้าไม่ใช่แบบฤดูหนาวฤดูอะไรนะผ้าร่มขายทั้งปี นี่ออกทรงอย่างเงี้ย สวย บางตัวก็มีหมวกด้วยนะคะ บางตัวก็แบบเอาหมวกมาคลุม กันแดดได้อีก สั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยนะ นี่เห็นปะมันออกเป็นแจ็คเก็ตแบบนี้ด้วยนะ ใครสายนี้ใครชอบสายนี้ใครชอบแนวนี้มาจัดได้เลย เท่ๆเลยครับ ก็เอียงให้หน่อยค่ะมาลูกค้าใครจะสั่งนะคะ เสื้อผ้าร่มป้ายแดงลงใหม่ๆเลยจ้ะ เอากระเป๋า 3,900 บาทนะคะ สีสวยๆเลยพี่อ่ะแคปสั่งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะขายช่วงเช้ารับได้รับได้รับได้เลยรับได้เลย อ่ะใครเอาเสื้อผ้าร่มป้ายแดงแคปหน้าจอสั่งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ คนดู คนดูยังเหลืออยู่
อืม ยังไง
แต่ปิดไลฟ์ไปแล้ว พี่ๆยังดูอยู่แต่ปิดไลฟ์แล้ว
ทุกวัน
ใครสนใจเสื้อผ้าร่มป้ายแดงนะคะ สวยใหม่ลูกค้าสีสดๆผ้าไม่หนามากนะคะแคปหน้าจอสั่งได้เลยค่ะ